สวัสดีครับ
พริกน้ำย่อยเนาะ สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีคร
สัวัสดีเจ้าพี่หนาน
บ วันนี้พี่หนานแกะได้เข้ามาในครัวกลางครัวใหญ่นะครับ วันนี้ครัวเฮามีออเดอร์น้ำพริกน้ำย้อย
เจ้าวันนี้มีสองร้อย
นะครับ มีสองร้อยโลนะครับ
สองร้อยโลเจ้า
อ่าครับ <coughs> ซึ่งช่วงนี้
น้ำพริกคาป่าย่างเหรอ
ช่วงนี้ขายดีมากนะครับ ว่าเป็นหน้าหนาวนะครับ นี่สองร้อยโลนี่ขายในงานฤดูหนาวเชียงใหม่
เจ้าอันนี้เป็นงานโอท็อปเจ้า
โอท็อปครับ อ่า นี่ลูกค้า ลูกค้าที่จะมาสั่งน้ำพริกของเฮานะครับ เพราะน้ำย้อยของเฮานี่เป็นแบรนด์กินลำ ลูกค้าสามารถซื้อเข้าไปกำร้อยโลสองร้อยโล เอาไปติดแบรนด์เองได้นะครับ ซึ่งน้ำพริกน้ำย้อยของเฮาจะทำในลักษณะนี้มาเจ็ดแปดปีแล้วนะครับ อ่า ดูเนี่ยครับ ตอนนี้เฮากำลังหาคลุกนะครับคลุกนะครับ เดี๋ยวสักกำจะปาไปดูเพื่อนนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นป่าย่างแล้วเป็นอย่างครับ ตรงนี้
อันนี้เป็นน้ำย่อยคางกุ้งเจ้า
อันนี้น้ำย่อยคางกุ้งนะครับ อ่า
คาป่าย่างก็มีนะเจ้า
น้ำพริกของเฮาวันนี้จะมีน้ำย่อยคางกุ้งและน้ำย่อย original เนาะ
เจ้า
แล้วก็จะมีน้ำพริกคาป่าย่าง สาวโล อ่ามีคา
กากหมูหกสิบโล
อ่า กากหมูหกสิบโลนะครับ วันนี้เขาจะทำกันทั้งวันเลยนะครับ ซึ่งช่วงหน้าหนาวนี้เขาจะ เน้นไปทางน้ำพริกนะครับ ถ้าหน้าฮ้อนนี่ก็ขอสุมาอภัย เอฟ ซี ด้วยเนาะ มันก็จะ
โยจะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไร
อ่าบ่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวก็ทำไปนะครับ เพราะว่าหน้าฮ้อนนี่ครัวเขาก็เปิดทุกวัน
ออเดอร์ก็มาเรื่อยๆ
อ่า แต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะ บ่ได้ ทำ
ว่าทำงานคนเดียวเจ้า
อ่าถ้าว่าทำงานในส่วนของร้านของเขาก็ จะบอกให้มีเวลานะครับเรื่องขอสุมาอภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ เนี่ยสังเกตด้วยนะครับ ของเขาครัวเขานะครับ มีมาตรฐานนะครับ เอฟ ซี ดูได้นะครับพี่หนานแกกะ เอามาให้พอนะครับเนาะเขาทำงานกันเป็นจะได้จะได้นะครับ คนนี้เห็นไหมเป็นนะยายอ้อยนะคนนี้น้ำเปรี้ยว นะครับ คนนี้น้ำหวานนะครับ ในส่วนของพนักงานส่วนอื่นก็แพ็คแพ็คของทรงในภาคเจ้านะครับ อันนี้เดี๋ยวสักกำหลังจากน้ำย่อยแล้วสองร้อยกิโล เขาก็จะมาเตรียม น้ำพริกลาบปีหนานนะครับ เนี่ยอันนี้พริกแนวคั่วแล้วนะ คั่วเขาแพ็คนี้แล้ว เดี๋ยวก็ รอผู้ชายมาจะมาโม่นะครับ มาโม่เนี่ยนี่คา
คาตั้งหลัง
คานี่เขา
ตั้งหลังบ้าน
โม่หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนที่เขาจะเข้าการโม่มันอยู่นี่นะครับ ขาเขาจะตากนะครับ นี่ขาเขาไม่ได้ ขุดจากหรือว่าห้าบจากปอกก้าไม่กล้ามาแล้วก็ จะเอามาต่ำเลยนะครับเขาต้องมาตาก นะครับ ตากสองวัน ตากแดดร้อนๆเสร็จแล้วมาโม่โม่เสร็จก็มาอบ นะครับ นะฮะเป็นนาน อ่า คือ เอฟ ซี ได้หันขั้นตอนของการทำงานเนาะ ว่าเราทำจะได้จะได้นะครับส่วนน้ำย่อยของเขานี่จะแพ็คเป็นถุงแบบนี้นะครับ อ่าถุงแบบนี้นะครับ
ชงไม่กล้า
ถุงละกิโลห้าโลถุงละห้าโลนะครับ
มันไม่ได้ไปนั่งขาย
วันนี้สี่สิบถุงนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีแหมต่อหนึ่งจะตัดหลังจากที่บรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาไม่ได้ห้ามของใครมานะครับมีแต่เขาทำส่ง แบรนด์กินล้ำทำมาแปดปีแล้วนะครับฝาก เอฟ ซี นะครับ อ่าเอาไว้ดูนะครับนี่นะครับครัวเฮา ครัวเฮาก็สามารถดูได้นะครับสะอาดสะอ้านพื้นปูกระเบื้องนะครับ ในส่วนเต๋าของเฮาก็มีตัวดูระโกมอากาศนะครับพนักงานของเฮาก็ นะครับเนี่ยครับเขาทำกันนะครับแต่สำหรับลาบมันได้ที่พี่หนานจะกินโดดเอาโดดเอาเพราะพี่หนานกินคนเดียว ลาบนะครับส่วนการทำน้ำพริกนี้ สามารถถ่ายทำมือดูได้ถึงในครัวเลยนะครับนี่ คางกุ้งนะครับนี่คางกุ้งนะครับอ่า เอ ซี เนาะ ดูได้เลยนะครับไอ้ส่วนอย่างอื่นเขาก็มีซื้อมาพ่องแต่ว่าไอ้พวกหอมกระทุมกระเทียมเขาทำเองหมดทุกขั้นตอนนะครับ การทำงานแปดปีนะครับคุณภาพยังใจได้อยู่เลยนะครับอ่ะไม่กล้าปิดคลิปกรรม
สุดยอดเจ้า